أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับนักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักทุกคนนะครับก็เจอกับครูอีกครั้งนะครับวิชาสุขศึกษานะครับให้นักเรียนเอาหนังสือขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดหน้าที่ 97 นะครับ ในการเรียนรู้ที่ 7ครับการสร้างเสริมทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับ สำหรับก่อนจะเริ่มเนื้อหาครูก็ขอทวงการบ้านครับนักเรียนมีอยู่ไม่กี่คนนะครับ ยังส่งไม่ครบนะครับ เดี๋ยวครูจะให้คะแนนไม่ได้นะครับคะแนนเก็บ นะครับก็นักเรียนถ้าทราบแล้วว่าใครยังไม่ส่งนะครับ ทำส่งมาด้วยนะครับของเก่าๆนะครับ เอาเรามาดูหน้า 97 นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะครับ การเสริมสร้างและทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับ ก็มีตัวชี้วัดตัวเดียวนะครับเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายได้ตามคำแนะนำนะตาม องค์ประกอบเรามาดูนะครับองค์ประกอบสมรรถภาพทางกาย เพื่อสุขภาพนะครับ สมรรถภาพรวมความหมายก่อนนะครับคือสภาพความสามารถและความพร้อมในการออกแรงในปฏิบัติกิจกรรมหรือทำงานต่างๆครับโดยไม่เหนื่อยง่ายและ ทำได้นานตามความต้องการนะครับ ก็องค์ประกอบของสมรรถภาพเพื่อสุขภาพนะครับ ก็มีดังนี้ครับองค์อันแรกคือองค์ประกอบของร่างกายนะครับ หมายถึงสัดส่วนปริมาณไขมันในร่างกายกับมวลร่างกายที่ปราศจากไขมันโดยการวัดออกมาเป็น เปอร์เซ็นต์ไขมันนะครับ ได้เครื่องวัดนะครับข้อ 2ความอดทน ของระบบหายใจนะครับในระบบไหลเวียนหมายถึงความอดทนของปอด ไม่เหนื่อยง่ายนะเวลาเล่นกีฬาและหัวใจต่อการปฏิบัติกิจกรรม เวลากิจกรรมหนักๆเล่นกีฬาหนักๆได้ติดต่อกันเป็นเวลานานพวกนี้คือ อึดพวกอึดนะครับเล่นหนักไม่ค่อยเหนื่อย 3ความอ่อนตัวก็หมายถึงความสามารถของร่างกายในการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อให้มีความยืดหยุ่นเพื่อปฏิบัติกิจกรรมทำงานด้วยท่าต่างๆครับโดยได้อย่างกลมกลืนนะครับ ความอ่อนตัวของกล้ามเนื้อไม่ใช่มีหน้าท้องเวลาจับก้มอะไรเนี่ย มันติดพุงนะครับไม่ได้ 4ความอดทนของกล้ามเนื้อหมายถึงความสามารถของกล้ามเนื้อที่ประกอบกิจกรรมซ้ำๆได้เวลานานนะครับ 5ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ มีความอ่อนตัวความอดทนความแข็งแรงหมายถึงความสามารถของกล้ามเนื้อที่ออกแรงกระแทกกระทำต่อวัตถุโดยยกดึงดัน เครื่องย้ายสิ่งของครับเรามาดูการทดสอบนะครับ สมรรถภาพการทดสอบสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะมีวิธีการทดสอบเพื่อสุขภาพทำได้ดังนี้ครับ สมรรถร่างกายสามารถ ความดูทดสอบความสามารถในการทำงานของระบบหายใจและระบบไหลเวียนนะครับ กิจกรรมที่ทดสอบก็เดินวิ่งรอบสนามหรือพื้นที่ราบเรียบเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ระยะทาง 1,200 เมตรนะครับเนี่ยถ้าเรามาแล้วได้วิ่งกันแล้ว20 รอบสนาม ถ้าเราได้มาโรงเรียน นี่ก็มีเกณฑ์นะครับเพศชาย เพศหญิง ถ้าได้ 6.4 ผู้ชาย ถ้าได้ 10 เต็มก็6 นาทีลงมานะครับ 6.01 ลงมา ถ้า 13.17 นี่ก็แสดงว่าแย่ต่ำมาก ผู้หญิง 6.59 นาทีนะครับ ก็เราไม่ต้องไปดูเยอะนะครับตารางเนี่ยนะครับ ดูอันที่สองความอ่อนตัวทดสอบความอ่อนตัวเนี่ยถ้าเรา ได้มาที่โรงเรียนเราจะได้ทำกันนะครับโดยนี่ก็นั่งนะครับนั่งเหยียดทั้งสองข้าง ให้เข่าเหยียดตรงนะครับแล้วก็เริ่มเหยียดแขนไปให้ มือทั้งสอง เลยปลายเท้าออกไปมากที่สุดทดสอบ2 ครั้งครั้งที่ดีที่สุดนะครับนี่จะมี ตัววัดนะครับว่าเลยปลายเท้าไปกี่เซน บางคนเนี่ยที่บอกว่าอ่อนตัวมันก็ถ้าในนี้ถ้าติดพุงถ้าพุงมีไขมันเยอะก็ไม่สามารถทำได้นะครับให้เลยปลายเท้านะ วิธีก็วัดระยะห่างปลายเท้านิ้วกลางกับฝ่าเท้าถ้ามือเลยฝ่าเท้าให้วัดระยะที่ปลายนิ้วกลาง นะครับเลยฝ่าเท้าออกไปนะครับ นี่ถ้าดูเกณฑ์นะครับถ้า10 คะแนนอายุ10 ปีนะครับ ต้อง12 เซนขึ้นไปนะครับได้นะครับ ต่อให้เกินปลายเท้าไป12 เซนนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิง10 ปีกันในช่วงเราก็11 เซนขึ้นไปนะครับ ดูสมรรถภาพอันต่อไปคือความแข็งแรงว่าอดทนของกล้ามเนื้อนะครับ ก็นั่งซิทอัพนะครับเราเป็นการซิทอัพหรือลุกนั่งนะครับ ถ้าได้ผู้ชายนะครับอายุ10 ปีถ้า44ได้44ขึ้นไปก็แสดงว่าดีมาก ถ้าได้13ลงมาแล้วแย่ ไม่ผ่านนะครับส่วนผู้หญิงนะครับ42ขึ้นไปนะครับผู้ชาย44ถึง42ขึ้นไปแสดงว่าได้ดีมากนะครับ แต่ได้11ลงมา ต่ำมากนะครับ นี่ลุกนั่งอันนี้จับเวลา1 นาทีนะในเวลา1 นาทีนะครับ ถ้าได้44ขึ้นไปแสดงว่าดีมาก ดูทดสอบสมรรถภาพร่างกายเพื่อสุขภาพนะครับ <coughs> การสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายด้วยการออกกำลังกายนะครับทำให้ร่างกายแข็งแรงสร้างภูมิต้านทานโรคส่งผลให้ผู้ที่ไปเป็นประจำมีสมรรถภาพทางกายที่สมบูรณ์เช่นการเล่นเกมหรือการละเล่นพื้นเมืองการเล่นกีฬาบริหารร่างกายด้วยท่าทางต่างๆนะครับ 2. สร้างเสริมสมรรถภาพทางกายด้วยการทำกิจกรรมนันทนาการนะครับเป็นกิจกรรมที่ทำในเวลาว่างนะครับและที่ตัวเองชอบด้วยนะครับด้วยความสมัครใจของแต่ละบุคคลนะครับ กิจกรรมนันทนาการแบ่งออกเป็น2ประเภท กลางแจ้งนะครับเช่น เล่นเกมเล่นกีฬาปลูกต้นไม้วาดภาพในร่มก็มีอะไรบ้าง การอ่านหนังสือการประดิษฐ์ของตกแต่งการอ่านอันก็อ่านพวกนี้ครับ 3นะครับสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายด้วยการพักผ่อนนะครับเป็นการทำให้ร่างกายได้หยุดพักหรือผ่อนคลายกล้ามเนื้ออ่อนเพลียจากการทำงานหรือกิจกรรมต่างๆช่วยให้ร่างกายสดชื่นนะครับกระปรี้กระเปร่ามีอารมณ์ดีนะครับการพักผ่อนแบ่งเป็น2ประเภท มาถึงหน้า102นะครับนักเรียน มันพักผ่อนมี2ประเภทมีอะไรบ้าง พักผ่อนทางกายนะครับเป็นการทำให้ร่างกายอยู่ในท่าที่สบาย และได้หยุดพักชั่วขณะและทำงานน้อยลงเช่นการนอนหลับการนั่งพัก พักผ่อนนั่งจิตใจมีอะไรบ้างทำให้จิตใจสนุกสนานเพลิดเพลินเช่นฟังเพลงนั่งสมาธิอะไรอย่างนี้ครับ ก็ จบนะครับจบทีนี้เรามีกิจกรรมเรา ให้เรียนเปิดหน้า107เลยนะครับทำตามครูเลย เสร็จแล้วส่งครูเลยนะครับ ข้อ1นักเรียนการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายส่งผลดีอย่างไร ข้อ1นะครับทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็สมบูรณ์ ข้อ2ข้อใดเป็นลักษณะของผู้มีสมรรถภาพทางกายที่ดี ทำให้ทำงานต่างๆได้นานนะครับอึดนะครับ ตอบ3นะครับ ข้อ3ข้อใดเป็นความสามารถของกล้ามเนื้อที่ประกอบกิจกรรมซ้ำๆได้เป็นเวลานาน เป็นความอดทนของกล้ามเนื้อนะครับก็เป็นความสามารถของกล้ามเนื้อที่ใช้ประกอบกิจกรรมซ้ำๆได้เป็นเวลานานนะครับตอบข้อ1นะครับข้อ3ข้อ4ถ้าต้องการมีสมรรถภาพทางกายที่ดีควรทำอย่างไรก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ ข้อ5หน้า107นะครับนักเรียนข้อ5ถ้าต้องการทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อท้องควรทดสอบด้วยกิจกรรมในข้อใด ลุกนั่งนะครับลุกนั่ง ดูหน้า108เลยนะครับ ข้อที่6 <coughs> การเดินวิ่งเป็นทดสอบสมรรถภาพด้านใด ก็การทำงานของระบบหายใจและระบบไหลเวียนนะครับต่อข้อ4นะครับ ข้อ7ข้อใดเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะความคิดเริ่มสร้างสรรค์นะครับก็การทำงานประดิษฐ์นะครับ ข้อ8ข้อใดเป็นประโยชน์ของกิจกรรมนันทนาการ ทำให้จิตใจร่าเริงแจ่มใสนะครับ ข้อ9ข้อใดเป็นผลของการพักผ่อนเพียงพอ พักผ่อนไม่เพียงพอ ทำให้ร่างกายอ่อนแอหงุดหงิดง่ายนะครับนอนไม่เต็มที่ ข้อ10ข้อใดเป็นประโยชน์ของการพักผ่อนอย่างเพียงพอ ก็ทำให้ร่างกายผ่อนคลายจิตใจปลอดโปร่งนะครับคือตอบข้อ2นะครับก็จบนะครับนักเรียนทำเสร็จแล้วก็ส่งครูมาเลยนะครับก็คลิปนี้ก็ขอให้นักเรียน มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้นะครับ แล้วก็เชื่อฟังพ่อแม่แต่ที่สำคัญอย่าลืมละหมาดนะครับละหมาดแล้วก็เป็นคนดีของสังคมนะครับผมก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์